ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเนยอีสานคาบข่าวอีกเช่นเคยนะคะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตค่ะพี่น้อง หลังจากที่สาวเนยเคยเว้าลงไปเมื่อสองมื้อที่แล้วนะคะว่า มีกระแส ว่ายายเวอร์สิลาลงวงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่เป็นหยังเลาคือเสียไปโดยที่แบบติดต่อบ่ได้ หลายๆคนก็สงสัยเพราะว่าเลาลางานแค่สองมื้อแต่เลาหายไปห้าถึงหกมื้อพี่น้อง แล้วก็ไม่มีใครสามารถติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็น พ่อยุทธหรือว่าบอสโจ หรือว่าศิลปินตลกที่แสดงร่วมกันก็บ่สามารถบ่สามารถติดต่อเพิ่นได้เพิ่นว่าจั่งซี้ พอสาวเนยลงคลิปไปนะคะก็มีกระแสออกมาต่างๆนานามากเลยค่ะว่าบ่แม่นเพิ่นสิลงจากวงอีหลีบ่บ่แม่นเพิ่นไปเบิ่งพ่อแม่ที่ป่วยบ่คือได้ยินว่ายายเพิ่นแม่เพิ่นนะคะบ่สบายบ่แม่นเพิ่นไป เบิ่งดูแลบ่หรือจั่งใดก็มีคนมาคอมเมนต์หลายพี่น้องบางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไปในทางที่ดีบางคอมเมนต์ก็ เว้าไปในเชิงที่ว่า เพิ่นอยากลงวง เพิ่นอยู่บ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้แหมพี่น้องก็มีกระแสออกมาหลายด้าน บัดนี้ล่าสุดนะคะ ยายเวอร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วพี่น้องผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะพี่น้อง เคลื่อนไหวในที่นี้ก็คือ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ค่ะ เพิ่นได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากๆ เพราะว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ หลังจากที่ มีกระแสว่าหายออกไปจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มีคนไปเม้นเชิงให้กำลังใจ ก็บอกว่าให้กลับมาเร็วๆคันหายไปไสก็ฟ้าวให้กลับมาเพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะว่าคนกำลังรอบ่มียายเวอร์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงส่ำ กินป่นบ่มีผักเพิ่นว่าจั่งซี้ มันบ่มีสีสันเพิ่นว่า มันเฮ็ดให้แบบดูจืดดูชืดไปเลยไม่ได้มียายเวอร์ เหมือนขาดอิหยังไปสักอย่างสาวเนยก็คิดจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่ายายเวอร์ก็เอิ้นได้ว่าเป็นบุคลากรตลกนะคะ ที่อันดับต้นๆของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สร้างสีสันเสียงหัวเราะให้ผู้ชมหลายๆ คนเป็นจำนวนมากค่ะพี่น้อง แต่หลังจากที่เพิ่นออกไปเพิ่นก็มีการมาเคลื่อนไหวส่ำนี้นะคะพี่น้องแล้วก็ไม่มีอะไร ติดต่อไม่ได้ทางบอสโจก็ออกมาไลฟ์สดก็ว่าติดต่อบ่ได้คือกัน คันบ่กลับมาก็คือสิบ่มีวาสนาต่อกันแล้วล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องเฮาก็ท่าลุ้นต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดเพิ่นเสียไปไสเพราะว่า ยายเวอร์นี่ก็สนิทกับอุ๋งอิ๋งพอสมควรก็เป็นตลกผู้หนึ่งล่ะค่ะที่สนิทสนมกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็เป็นคนที่ คนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรักมากๆ แล้วก็ เอฟ ซี ฮัก แพงคือกัน ทาง Facebook นะคะก็ชื่อว่ายายเวอร์เพชรบ้านแพงคือเก่าบ่มีการเปลี่ยนนามสกุลใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ชาวเน็ตนะคะ แล้วก็สาวเนยคือกันก็กำลังลุ้นอยู่ว่า สรุปแล้วสิลงวงแท้บ่หรือจั่งใดหรือว่า ตอนนี้ก็หายไปโอ้ยพี่น้องห้าหกเจ็ดแปดมื้อ ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคมฮอดเดี๋ยวนี้ท่านได้พ้อหน้าพ้อตาท่านได้ขึ้นมาแสดงอยู่วงสาวน้อยอยู่พี่น้อง หรือเลาสาไปออนทัวร์กรุงเทพทีเดียวบ่หรือจั่งใด เพราะว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิปิดฤดูกาลแล้วในช่วงเดือนกรกฎาคมสิฮอดนี้นะคะอีกบ่กี่เดือนอีกบ่ถึงเดือนค่ะพี่น้อง คิวงานก็บ่ถึงสามสิบคิวงานก็สิปิดฤดูกาลแล้ว คันเลาสิลงอีหลีเลาก็ควรสิมา บอกมากล่าว เอฟ ซี หรือว่าบอกเฮานี่แหละค่ะพี่น้องคนที่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ายายเวอร์หายไปไหน กระแสก็ออกมาหลายด้านแฮง บางคนก็ว่าเลาสิไปอยู่นำผู้นั้นผู้นี้แน่ล่ะ ฟังแต่ว่ากระแสโซเชียลนะพี่น้องเพิ่นเว้าไปทั่วไปทีปแล้วค่ะตอนนี้เฮาก็รอได้แค่เจ้าโตนะคะออกมาอธิบายหรือว่าแถลงการณ์อิหยังบ่หรือโพสต์ผ่าน Facebook นิดนึงก็ยังดีค่ะว่า เสียไปไส คันว่าสิลงอีหลีคือบ่มาลามากล่าวทางผู้บริหารทางบอสโจดีๆก่อนประมาณนี้นะคะพี่น้องที่หลายๆคนต้องการ คือต้องการไม่มาลาดีๆไม่มาบอกดีๆทำไมหายไปแบบนี้เลยมันมันจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไหมเพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะว่าวงสาวน้อยก็เคยมีผู้หนึ่งนะคะที่ออกไปแล้วหายไปเลยโดยที่บ่ บอกบ่กล่าวสุดท้ายก็ลงจากวงไปกลางฤดูกาล แต่ตอนนี้มันปลายฤดูกาลแล้วก็ถ้าเบิ่งเอาค่ะพี่น้องว่าเพิ่นสิไป ทรงใดไปทางใดแต่คันเพิ่นสิลงอีหลีก็เสียดายเด้พี่น้องที่ว่า สูญเสียบุคลากรดีๆผู้หนึ่งไปเลยในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้ววงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นวงที่ มีคนอยากเข้าไปอยู่เยอะมากในตอนนี้นะคะเพราะว่าเพิ่นมีกระแสแฮงมีกระแสอีหลีบ่ว่าสิเป็นทางแดนเซอร์ตลกนักร้อง แม้กระทั่งนักดนตรียังอยากไปอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่างานเขาไม่มีวันหยุด มีงานแทบซุมื้อพี่น้อง มันทำให้เรามีรายได้เข้ามาแล้วก็ ยิ่งถ้าใครมีกระแสทำสร้างตัวตนเข้ามาได้นะวงสาวน้อยแห่งสิผลักดันนะคะบอสโจเพิ่นดันทุกคนอยู่แล้ว แห่งสิมีกระแสทางโซเชียลไปอีกพี่น้อง เป็นหยังจั่งบ่มัก หรือคนที่เพิ่นอยู่แล้วเพิ่นอาจจะมีเหตุผลของเพิ่นเพิ่นเลยอยากออกอันนี้เฮาก็ ถ้าฟังเหตุผลจริงๆของเพิ่นค่ะพี่น้องตอนนี้สาวเนยก็ได้แค่มาอัปเดตนี่แหละค่ะเฮาก็ถ้าจับตามองไปนำกันว่า สรุปแล้วยายเวอร์สิอยู่หรือสิลงวงค่ะพี่น้องถ้าเบิ่งในอนาคตหรืออาจถ้าเบิ่งตอนปิดฤดูกาลไปแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาก็มาอัปเดตไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ทางผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงและกับบอสโจยมนีนำค่ะที่ช่วงนี้รู้สึกว่าสิมีกระแสเยอะมากๆแล้วก็ ฝนฟ้าอากาศนำค่ะพี่น้องช่วงนี้ที่ว่าผ่านมาก็ได้เลื่อนงาน สองสาม มื้อนะคะเพราะว่า ไม่สามารถทำการแสดงได้เพราะว่าฝนตกกะรู้โตนเพิ่นค่ะพี่น้องทางด้านหมอลำหมู่บ่แม่นแต่วงสาวน้อยหลายๆวงกันค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันฝนตก เป็นช่วงสิเข้าหน้าฝนแล้วก็ต้องทำใจใกล้ปิดฤดูกาลแล้วนะคะอดเอาค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ